สวัสดีครับผมวันนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel สิพามาเบิงหยังวะติ มาเบิงเอ่อตัวผมสิเฮ็ดไอ้ฝาปิด เอ่อปิดบ่อไอ้บ่อพักนะครับเนาะบ่แม่นบ่อพักก็บ่อบ่อบำบัดครับผมฝาตะแกรงมันชำรุดนะครับ ผมสิมาซ่อม ซ่อมหรือว่าเฮ็ดใหม่เนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับผมมาเบิ่งนำกันเลยครับผมนี่ครับผม ตอนนี้ก็เหล็กก็สั่งมาเรียบร้อยนะครับเนาะ เหล็กทั้งหยังนี่โค้งมันเฮ็ดเรียบร้อยครับผมโค้ง เดี๋ยวผมอ่าที่เชื่อมนะครับเนาะ ที่เชื่อม เป็นงานเชื่อมครับมื้อนี้ เป็นงานเชื่อมนะครับนะเฮ็ดเป็นฝาบ่อพักนะครับเฮ็ดเป็นลักษณะใดวะติครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวอย่างครับเนาะ นี่ครับผมเฮ็ดเป็นลักษณะนี้นะครับ คือฝามันชำรุดนะครับเนาะ ฝามันชำรุดผมก็ ผมสิเฮ็ดใส่ใหม่เลยครับ ผมสิเฮ็ดใส่อันใหม่เลยครับเนาะฝาตัวนี้ชำรุดนะครับเฮ็ดแล้วผมเอาไปปิดหม่องใดครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งครับผมหม่องไปปิดครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวมาปิดหม่องนี้ครับผมเป็นบ่อ เป็นบ่อพักนะครับเนาะเป็นบ่อพักน้ำก่อนสิปล่อยลงคลองนะครับ ผมมันจะมีการฟอกนะครับนี่เพิ่นฟอกออกมาแล้วนะครับเนาะ เพิ่นฟอกออกมาแล้ว ประเทศฝามาปิดนี่ครับเปลี่ยนคือเปลี่ยนใหม่ครับผมเปลี่ยนใหม่อยู่สี่หาอันนะครับเนาะ ที่ตรงนี้เปลี่ยนอันนะครับ สี่หาอันหาอันหกอันนะครับ ผม เปลี่ยนออกนะครับ เพราะว่าเก่ามันชำรุดแล้วนะครับเนาะ เก่ามันชำรุดแล้วผมก็สิซ่อมเปลี่ยนนะครับเนาะ นี่ครับผมซ่อมเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็มาปิดนี่นะครับพี่น้องซ่อมแล้วนะครับเนาะ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นำเด้อพี่น้องครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ นี่ครับโค้งไม้ครับผม โค้งไม้ผมได้ขึ้นโค้งไว้แล้วนะครับเนาะ นี่เป็นโลกเอเล็กที่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดเป็นริ้วริ้วมาใส่นะครับเป็นริ้วริ้วหน่อยครับเนาะ ตอนนี้ขึ้นโค้งไว้แล้วครับผมหาอันครับผม หาอันเพื่อที่ทำการเอาไปเปลี่ยนนะครับเนาะ ผมก็เดี๋ยวค่อยมารับชมกันตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดให้เบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับผมเมื่อกี้เชื่อมคันกลางแล้วนะครับเนาะเชื่อมคันกลาง เชื่อมใส่คันกลางแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวจะเหลือเหลือแต่ใส่เลี่ยงนะครับนู่นใส่เลี่ยงครับผม ใส่เลี่ยงครับผมผมเชื่อมเสร็จแล้วครับเนาะ เชื่อมคันกลางใส่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะใส่เลี่ยงเป็นเป็นเป็นสี่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวใส่เลี่ยงตรงนี้นะครับเนาะเลี่ยงเลี่ยงเป็นสี่ๆไล่ขึ้นมานะครับเนาะ นะครับผม ครับผมกะสิเริ่มเฮ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ กำลังเลี้ยงขึ้นมาครับผมกำลังเลี้ยงขึ้นมานะครับเนาะกำลังเชื่อมเลี้ยงขึ้นมาครับผม กำลังเชื่อมเลี้ยงขึ้นมาครับจะเป็นตาคายนะครับผม เลี้ยงขึ้นไปอย่างเงี้ยเลยครับเนาะ เลี้ยงขึ้นไปจนสุดแล้วครับผม นี่ครับผม เอ่อสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้ตอนทำนี้นะครับเนาะโปรดติดตามเอ่อ พี่อีต่อไปนะครับเนาะ พี่อีสองนะครับสำหรับพี่อีนี่ผมขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผม